ก็ขอถวายความเคารพ พระอาจารย์พิฆเนศ Phothikanesaro ผู้เป็นประธานโครงการฟื้นฟูธรรม ตามรอยพระบาทพระศาสดา พระพุทธสมณโคดม ก็เจริญพร คณะศรัทธาสาธุชนผู้อุปถัมภ์โครงการ กระผมพระณัฐพล นามสกุลประสมศรี ฉายาอัตตคุตโต วัดทุ่งโป่ง ตำบลบ้านตาล อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ พรรษา 1 ได้ทราบถึงรายละเอียดของโครงการ แล้วก็รวมไปถึงผู้ที่แนะนำก็คือพระอาจารย์ธงชัย ซึ่งท่านไม่ได้แนะนำเราโดยตรง แต่ว่าเราได้ไปร่วมโครงการหนึ่งที่อบรมร่วมกันที่กรุงเทพ เป็นโครงการของศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทย เป็นการอบรมพระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่ 44 ซึ่งพระอาจารย์ธงชัยได้แนะนำพระอาจารย์วรรณชัย พระอาจารย์วรรณชัยท่านก็ไปแนะนำพระชาลี และผมก็ทราบข่าวมาจากพระชาลีอีกครั้งหนึ่ง เราก็ตัดสินใจที่จะมาร่วมโครงการนี้ คือก็มาด้วยกัน 3 องค์ มาจากโครงการของพระวิปัสสนาจารย์ของวัดสุวรรณประสิทธิ์ ก็สนใจในโครงการ ตอนแรกไม่คิดด้วยซ้ำว่าโครงการนี้จะมีอยู่จริงๆ หรือจะมีผู้ที่เสียสละอย่างนี้จริงๆ เราก็พยายามติดต่อมาทางพระอาจารย์พิฆเนศ ท่านก็ ตอนนั้นติดต่อท่านลำบาก เพราะว่าท่านยังอยู่ที่ประเทศอินเดีย จนท่านได้กลับมาแล้วก็สามารถที่จะโทรติดต่อถึงท่านได้ ก็ส่วนตัว ก่อนที่จะมาประทับใจเป็นอันดับแรกเลยคือ จากที่ไม่เชื่อว่าจะมีอยู่จริง แต่ว่าพอมาถึงแล้วเนี่ย มันก็มีผู้ที่เสียสละอย่างนี้จริงๆ เพราะทั้งเวลาทั้ง แรงกายแรงใจรวมไปถึง
ใคร
ทุนทรัพย์ของตัวเอง ที่ ร่วมกับญาติโยมมามันเป็นสิ่งที่ หาได้ยาก ก็คือการเดินทางไปประเทศอินเดียเนี่ยถ้ามันง่ายง่ายถ้าเกิดว่าสำหรับ พระหรือว่าใครที่มีทุนทรัพย์เป็นของตัวเอง แต่ก็ยากอีกว่า เราจะไปอยู่ที่ไหน จะไปอยู่ยังไงอยู่อะไรยังไง แต่โครงการนี้มีทั้งหมด มีทั้ง ตั้งแต่เริ่มต้นเลยช่วยพระที่ยังไม่มีพาสปอร์ต ทำพาสปอร์ต ทรัพย์ในการเดินทางค่าใช้จ่ายที่พักที่อาศัย ทั้งหมดตลอดพรรษา โครงการนี้ก็ มีแล้วมีพร้อมทุกอย่าง มูลนิธิ ที่ตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นมาก็ มีทั้งพระอาจารย์พิฆเนศและก็ญาติโยมหลายๆ ทั้ง ผู้ร่วมก่อตั้งแล้วก็ญาติโยมใหม่ๆที่เข้ามา ซึ่ง ตลอดระยะเวลาของการอบรม มา หลายๆที่ ที่รู้สึกว่าประทับใจที่สุดก็ เป็นที่ตาก ตากทำให้เห็นอะไรหลายๆอย่าง ก็ เริ่มตั้งแต่ภายในก่อน พระด้วยกันเองก็ ที่ต้องอยู่ร่วมกัน ไม่มีน้ำไม่มีไฟฟ้า พระทุกรูปทุกองค์ช่วยเหลือกัน สมัครสมานสามัคคี จน เราอยู่ร่วมกันอย่างอุดมสมบูรณ์ ทั้งน้ำไฟ ต้องไปเห็นพระหลายท่านเสียสละที่ต้อง ไปร่วมกัน สูบน้ำ ซึ่งไกลจากที่พักสงฆ์ที่ตากก็ น่าจะไม่ต่ำกว่า1 กิโลเมตร รวมถึงไฟก็ต้องใช้เครื่องปั่นไฟเป็นเวลา อันนี้คือสิ่งที่เห็นภายใน ภายนอกที่เห็นก็คือความศรัทธาของญาติโยม อาหารนี่ เหลือเฟือ บางวัดนี่เต็มรถกระบะ เต็มรถเป็นคันลำรถเลย ซึ่ง หลังจากที่พระพิจารณาฉันกันแล้วเนี่ยก็ยังเหลืออีกเยอะ แบ่งให้กับญาติโยมไปก็ยังเหลืออีกเยอะ บางทีก็มีชาวบ้านมาบ้าง ก็ยังเหลือ ซึ่งทั้งหมดนั้นมันคือความประทับใจที่ได้เห็น แต่หลายๆที่ก็มีความแตกต่างกันของแต่ละแง่มุมออกไป แต่ต่างเนี่ยเราส่วนตัวแล้วเนี่ยก็เห็นตรงนั้น เราเองก็ช่วยในส่วนบางส่วนที่เราสามารถที่จะช่วยได้ ก็โครงการนี้ ถ้าไม่มีคณะศรัทธาญาติโยมผู้ที่ร่วมกันบริจาคทรัพย์เสียสละ เป็นเรื่องที่ทำได้ยาก เพราะว่าโดยปกติแล้ว คนเรามนุษย์เราเนี่ย ทุกคนจะมีความตระหนี่ความเห็นแก่ตัวที่อยู่ในตัวของตัวเอง ยากที่จะเสียสละ ฉะนั้นเนี่ย ความปลื้มความตื้นตันในน้ำใจของคณะญาติโยมที่ได้ให้มานี้ ก็ส่วนตัวอาตมาก็อยากจะขออนุโมทนาบุญกับคุณโยม ที่ได้ร่วมกันเสียสละทรัพย์กันเข้ามา ก็ขออ้างเอาคุณพระศรีพระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณงามความดีของคุณโยมที่ได้ทำมาทั้งอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ขอจงมาหลอมรวมกันเป็นเดช เป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้คุณโยมนั้น รวมถึงพระอาจารย์พิฆเนศ โพธิคเนสโร จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ คุณงามความดีทั้งหลาย ขอให้เป็นอุปนิสัยตามส่ง แม้ว่าปัจจุบันชาตินี้จะไม่ได้มรรคผลนิพพานอะไร แต่ก็ขอให้เจริญในคุณงามความดี เจริญในธรรม ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ทุกรูป ทุกนาม ทุกท่านเทอญ
สาธุ